เหมือนไม่ได้ผลแต่ได้ผล อาตมาเคยมองว่า อืมมันไม่น่าจะได้ผลเลยเพราะอะไรอ่ะก็ เออ เรายังเสพกามอยู่แล้วเราก็แค่เห็นมันดับแค่เนี้ยเหรอแต่ได้ผล แต่มันต้องทำซ้ำหลายๆครั้ง ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับอินทรีย์ซึ่งบางคนแค่ฟังครั้งเดียวหรือเห็นครั้งเดียวเขาได้ผลเลย ดังนั้นอันนี้ก็คือเห็นซ้ำไปเรื่อยๆ และถึงใครจะใช้วิธีไหนในการเห็นที่สุดต้องมากลับมาสู่วิธีนี้อยู่ดี เพราะวิธีนี้คืออริยสัจสี่ เครื่องเจาะแทงกิเลสคือนิพเพธิกปัญญา ที่เป็นปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลส ว่ากามจะสุขขนาดไหนก็ตามล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา นะแต่เวลามันดับไปเนี่ย เรามันจะไปมีอารมณ์ใหม่แล้วก็ไปรู้อารมณ์ใหม่ไปเพลินเนี่ยของใหม่เราไม่ได้ดูว่าเมื่อกี้มันดับไปแล้วไง นะ แต่ถ้าเราคอยจ้องจับประเด็นเนี้ย อารมณ์ใหม่เกิดขึ้นเราจะเห็นว่าเอ้ยเมื่อกี้ดับไปแล้วนี่ เราก็ป้อนอนิจจสัญญาเข้าไปเอออารมณ์นั้นก็ไม่เที่ยง นะ ภาพสวยที่เห็นก็ไม่เที่ยงเสียงเพราะที่ฟังก็ไม่เที่ยงอาหารที่กินอร่อยก็ไม่เที่ยงหมดไปแล้วดับไปแล้วเมื่อกี้ยังอยากกินอยู่เลยตอนนี้อิ่มแล้วจะให้กินอีกก็ไม่ไหว ไม่อยากแล้วนะความอยากหายไปไหนล่ะความอยากก็มีการเกิดมีความดับไปเป็นธรรมดา โยมป้อนป้อนอย่างเงี้ยไปทุกครั้งอย่าลืมแล้วกันนะนะ และในที่สุดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย โยมจะเกิดความเข้าใจว่าเวลาเกิดความอยากขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ดับ อาการแบบนี้มันจะเกิดเอ๊ะเราจะไป เอ่ออยากอะไรมันนักหนาเดี๋ยวมันก็ดับอ่ะ นะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นปัญญาแบบว่า เอ่อตัดขาดเลยอ่ะ เป็นการละขาดซึ่งอนุสัย เพราะโยมคิดขึ้นมาโยมปรุงขึ้นมาแล้วมันเบื่อความคิดที่นั่นน่ะสร้างขึ้นมาเนี่ย อืม
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตพระอาจารย์ครับ
อ่าเชิญเชิญ
อ่าจะถามว่า อ่ากามที่พระพุทธเจ้าหมายถึงนี่คืออะไรครับ แล้วก็ประโยชน์จากการหลีกเลี่ยงออกจากกามนี้ดียังไงครับ
อ่า กามที่พระเจ้าหมายถึงเนี่ย นะมันจะมีเรื่องกามกับกามคุณ นะ กามคุณเนี่ยนะก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันสัมผัสได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายห้าช่องทางนี้นะ และมันทำให้เกิดกามขึ้นมา คือการคิดติตึกแล้วเราพอใจไปในความคิดติตึกนั้น พระเจ้าจึงบัญญัติว่า ความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา ความกำหนัดคือพอใจ